การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ริมลำห้วย ชาวบ้านใช้ชีวิตเรียบง่าย มีความสุข แต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ผู้คนเล่าขานกันว่า มีผีร้ายสิงอยู่ที่สะพานข้ามลำห้วย สะพานข้ามลำห้วยเป็นสะพานไม้เก่าแก่ ทอดข้ามลำห้วยที่ไหลเอื่อย ชาวบ้านใช้สะพานนี้ข้ามไปมาระหว่างหมู่บ้านกับป่า แต่หลังจากมีข่าวลือเรื่องผีร้าย ผู้คนก็ไม่กล้าข้ามสะพานอีกต่อไป มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อบุญ เขาไม่เชื่อเรื่องผี เขาจึงตัดสินใจพิสูจน์ด้วยตนเอง คืนหนึ่ง บุญก็ออกเดินไปที่สะพานข้ามลำห้วย บรรยากาศรอบตัวเขาเงียบสงัด มืดมิด มีเพียงเสียงน้ำไหลเอื่อยๆ บุญเดินไปจนถึงกลางสะพาน ทันใดนั้น เขาก็เห็นเงาดำๆยืนอยู่ปลายสะพาน เงาดำนั้นสูงใหญ่ ผมยาว ตาสีแดงก่ำ บุญกลัวจนตัวสั่น แต่เขาก็พยายามตั้งสติ อ๋อ นี่ผีจริงเหรือ บุญตะโกนถาม เงาดำนั้นไม่ตอบ แต่มันค่อยๆเดินตรงมาหาบุญ บุญกลัวจนวิ่งหนี แต่สะพานนั้นยาวและแคบ บุญวิ่งหนีไปทางไหน ก็ชนกับราวสะพาน ในที่สุด บุญก็หมดแรง เขาล้มลงนอนบนสะพาน หลับตาปลีรอคอยความตาย แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงพูด อย่ากลัวฉันเลย ฉันไม่ใช่ผีร้าย บุญลืมตาขึ้น เขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอ หญิงสาวสวยมาก ผิวพรรณผ่องใส ดวงตาสีฟ้าสดใส ฉันชื่อนงนุช หญิงสาวกล่าว ฉันเป็นวิญญาณของเด็กหญิง ที่เสียชีวิตที่สะพานนี้เมื่อหลายปีก่อน ฉันไม่ได้เป็นผีร้าย ฉันแค่สิงสู่ที่สะพาน เพื่อรอคอยใคร สักคนมาช่วยฉัน บุญสงสารนงนุช เขาถามเธอว่า อ้าว แล้วฉันจะช่วยเธอได้อย่างไร นงนุชตอบว่า ฉันต้องการให้เธอ ไปเอาสร้อยคอของฉัน ที่ฉันทำหล่นไว้ในป่า เมื่อฉันได้สร้อยคอคืน วิญญาณของฉันก็จะได้ไปสู่สุคติไงล่ะ บุญตกใจที่จะช่วยนงนุช เขาออกเดินทางไปยังป่า เขาเดินตามแสงไฟวิญญาณของนงนุช ในที่สุดเขาก็พบสร้อยคอของนงนุช ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ บุญ นำสร้อยคอกลับไปที่สะพาน เขากลับมอบสร้อยคอให้นงนุช นงนุชยิ้มด้วยความดีใจ วิญญาณของเธอก็เริ่ม สว่างไสว และค่อยๆเลือนหายไป บุญรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยนงนุช เขารู้สึกเหมือนได้ทำความดี ตั้งแต่นั้นมา บุญก็กลายเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน ผู้คนต่างยกย่องเขา ที่กล้าหาญและใจดี และสะพานข้ามลำห้วยก็กลายเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนต่างมาขอพรจากนงนุช และเชื่อกันว่า นงนุชจะช่วยดลบันดาลให้พวกเขา สมหวัง เรื่องราวผียืนสะพานข้ามลำห้วย สอนให้เรารู้ว่า อย่าตัดสินใจอะไร จากเพียงแค่ภายนอก บางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงเสมอไป และยังสอนให้เรารู้ว่าการทำความดี ย่อมได้ผลดีตอบแทนเสมอ คลิปหน้า เจอกันใหม่ สวัสดีครับ